สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้เราก็กลับมาพบกับผมป๋าช้างและก็พี่มอน
ครับผมวันนี้เรามา
อันนี้เราอยู่ในส่วนของป๋าช้างและพี่มอน Talk
Talk เลยครับวันนี้
แล้ววันนี้จะมา talk เรื่องอะไร
เอาง่ายๆนะครับมีคำถามเดียวมีคำถามมาจากลูกค้าด้วย
นี่ ผมจั่วให้ดีกว่า
อ่า
คือคลิปนี้เป็นคลิปที่เคล็ดไม่ลับที่ลูกค้าหลายคนก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ใช่ครับนั่นแหละแต่ก็มีคำถามมาเยอะนะ
ยังไง
เพราะว่าลูกค้าไม่รู้แต่ลูกค้าถามมาเยอะนะ
ใช่เอาล่าสุดเลยที่เจอมาคือลูกค้าจะถามว่า
หนึ่ง
ฉันมีรายได้เท่านี้
เกี่ยวกับ อ่ะก็เกี่ยวกับไฟแนนซ์นั่นแหละคืออยากจะรู้ว่าฉันจะซื้อรถอย่างเงี้ยผ่อนอย่างนี้ เกณฑ์ของไฟแนนซ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นอย่างนี้ไง
ถูก วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้
เออ
คลิปคือช่องของผมหรือว่าเพจของผมไม่ได้เน้นเพื่อที่จะขายอย่างเดียว
ครับ ใช่
แต่เน้นเพื่อให้ประโยชน์เพื่อให้สาระและความรู้กับท่านผู้ชมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่เพราะนั้นคลิปนี้เราจะมาบอกเคล็ดไม่ลับอย่างที่บอกคือ สมมุติว่าพี่มอนผมมีรายได้ 20,000 บาทเนี่ย
ครับ
ผมจะรู้ได้ไงว่าผมสามารถจะซื้อรถอะไรได้บ้าง
อ่าฮะ
ราคาเท่าไหร่ได้บ้าง
ใช่ครับ
ผ่อนเท่าไหร่ได้บ้าง
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเราจะมาคุยกันวันนี้
อ่า
ดีไหม
ดีครับเพราะว่าส่วนมากผมเจอคำถามเยอะว่าบางครั้งเนี่ยเราบอกลูกค้าไปแล้วว่าประมาณเนี้ยพี่ได้รายได้เนี่ยเราสิ่งแรกที่เราจะถามอะคือรายได้ ซึ่งบางครั้งลูกค้ารายได้ไม่ถึงเนี่ยเราบอกไปเนี่ยลูกค้าบอกเราต้องถึงกี่เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยครับมันจะเยอะไงมันจะมีปัญหาตรงเนี้ย
อย่างนั้นเริ่มเลย
ครับผม
เกณฑ์ของการพิจารณาสินเชื่อของไฟแนนซ์เบื้องต้น
ครับผม
ลูกค้าจะต้องมีรายได้เท่าไหร่พี่มอนของค่างวด
ตามมาตรฐานเลยจะคือมาตรฐานสองเท่าครับ
2 เท่าของค่างวด
ใช่ครับ
เพราะนั้นพื้นฐานเลยเบสิกคือ2ต้องมีรายได้2เท่า
สองเท่าใช่ครับ
ของค่างวด
มาตรฐานเลย
สมมุติว่าผ่อนรถ 10,000
ครับผม
2 เท่าก็คือ 20,000 คุณต้องมีรายได้
20,000อ่าฮะ
20,000 บาท
ใช่ครับ
ถึงจะผ่อน 10,000 ได้
ใช่ครับ
แต่มันมีคำถามต่อมาหรือว่ามันมีสาระต่อมา คือ 20,000 บาทเนี่ยเป็นรายได้สุทธิที่คุณได้รับ
ใช่ครับก็นี่แหละที่ผมแจ้งลูกค้าไปเนี่ยอย่างลูกค้าที่ถามมาแบบประมาณเนี้ย ก็คิดแล้วอะเขามีเงินเดือนเนี่ยเท่ากับสองเท่าของยอดผ่อน นะครับแต่ปัญหาคือว่าเขาลืมคิดไปไหมว่าเขายังมีรายจ่ายนอกเหนือ นะครับอย่างแม้แต่ว่าค่าเช่าห้องก็มีผล นะครับค่าเช่าบ้านค่าเช่านู่นนี่นั่นทุกอย่างหลายๆอย่างจะยกเว้นก็คือเขาจะมีส่วนรวมเนี่ยค่าน้ำค่าไฟเท่านั้นที่เขาอาจจะไม่ได้เอามาคิด
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นค่าผ่อนที่เกี่ยวกับผ่อนต่างๆที่เขามีใช้งานอ่ะมันจะมารวมคำนวณหมดเลยนะ
ไม่ต้องคำนวณ ก็ว่ากันง่ายๆเลยพี่
ใช่ครับ
คือ 20,000 บาทตรงเนี้ยมันเป็นเกณฑ์ที่ลูกค้าจะต้องรับสุทธิ
ครับผม ใช่ครับ
หรือว่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วหักภาระแล้ว
อ่าฮะ
ภาษาของไฟแนนซ์คือภาระเลย
ภาระใช่ครับ
ภาระ ที่ต้องจ่ายในระบบทั้งหมด
อือฮึ
รวมถึงภาระเนี่ยรวมถึงค่าเช่าห้องเหมือนที่พี่มอนบอก
ใช่ครับ
และ หลักๆก็คือภาระในเครดิตบูโร
ใช่ครับ
หรือว่าในระบบสินเชื่อธนาคารทั้งหมด
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น บัตรเครดิต
อ่าฮะ
บัตรกดเงิน
ครับผม
สินเชื่อ Personal Loan เงินกู้ต่างๆผ่อนมอเตอร์ไซค์
ใช่ บัตรกู้ต่างบัตรทุกอย่างบัตรเครดิต อืม
ผ่อนรถยนต์
ครับผม
ผ่อนบ้าน
ผ่อนบ้าน
ที่อยู่ในระบบเครดิตบูโร
ใช่ครับ
ที่เขาสามารถเห็นและมองเห็น หักหมดเลย
ใช่ครับเขาจะมารวมเป็นภาระไงก็อย่างที่เราที่ครับป๋าบอกไปอ่ะ
ใช่ ก็คือจะมาคิดคำนวณหักออกไป
ครับผม ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการคิด ผมเคยมีเคสหนึ่งแบบนี้พี่มอน ลูกค้ามีบัตรเครดิต2ใบ
ครับผม
สมมติเอาต่อเนื่องจากเมื่อกี้มีรายได้ 20,000 ผ่อนรถ 10,000คือถ้ามองแค่ตรงเนี้ยมันพอ
ครับ มันพอ
แต่พอไปหักบัตร2ใบ
มันขาด
ไม่พอมันขาด
มันขาดเลยอ่ะ
เวลาที่ไฟแนนซ์เนี่ยคำนวณนะฮะเขาคำนวณแบบนี้พี่มอนรู้ไหม
ครับ ก็พอจะเข้าใจแต่พอจะรู้แต่ว่าคือมันอาจจะไม่ได้เป๊ะ 100%
ก็ยัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังไปด้วยกันตรงนี้แบบชัดๆเลยซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใคร
ครับผม เสถียรมาก
รู้เท่าไหร่แล้วก็ไม่มีใครมานำเสนอด้วย
หรือว่ามันจะไม่มีใครนำเสนอเนี่ยแน่ๆอยู่แล้วครับ
สมมุติเป็นพี่มอนนะคนเมื่อกี้ไอ้ที่รายได้
ครับผม
20,000 จะผ่อนรถ 10,000มีบัตรเครดิต2ใบ
ครับ ครับผม
บัตรเครดิตของพี่เนี่ยวงเงินใบหนึ่งเนี่ย 50,000 บาท2 ใบ
หนึ่งใบถ้ามีสองใบ
2ใบ
นะครับผม
รวมกันเป็นวงเงิน 100,000
ใช่ครับ
100,000 ตรงนี้เนี่ย ปรากฏว่าพี่มอนใช้เต็ม
ครับ ก็คือตรงวงเงินเต็มเลย 100,000อ่ะ
เต็มวงเงิน ไม่เต็มก็เกือบเต็ม100,000
ใช่ครับ
ไฟแนนซ์เขาคิดน่ะคือพี่มอนอาจจะจ่ายจริงๆเนี่ยใบหนึ่งกี่ตังค์ไม่รู้แหละถูกๆ
ครับ
แต่เขาไม่ได้คิดตรงนั้นเพราะว่าในบูโรมันมองไม่เห็นหรอกว่าคุณจ่ายเท่าไหร่
คุณจ่ายเท่าไหร่ครับ
แต่เขาคิดว่าเขาคิดอย่างนี้พี่มอนใช้ไป5ใบละ 50,000 ใบละ 50,000 2ใบเป็น100,000
ครับผม
พี่ใช้เกลี้ยงเขาคิด 10%
อ่าฮะก็เขา
10% ของ 100,000 ก็คือ
ต่อเดือน
10,000 บาท
1 บาทต่อเดือน
ใช่เขาคิดเลยว่าภาระพี่สำหรับบัตรเครดิต2ใบนี้คือ
ครับ
10,000 บาท
อืม
เมื่อกี้พี่มีรายได้ 20,000 บาท
ใช่ครับ
หักภาระไป 10,000 บาท
เหลือหมื่นเดียวแล้ว
เหลือ10,000เดียว พอไหม
ไม่พอเริ่มจากไม่พอแล้ว
ไม่พอ
เพราะว่าจริงๆตอนนี้มันไปเสมอกับค่าผ่อนรถที่รถใหม่ที่เราจะซื้อละ
มันเท่าเดียวเท่าเดียว
เท่าเดียวแล้วครับใช่
จัดแบบนี้ยื่นคนเดียวยังไงก็ไม่ผ่าน 1,000,000%
ไม่ผ่านครับยังไงก็ไม่ผ่าน
แก้ยังไงพี่มอน
ก็หนึ่งนะครับต้องหาบุคคลกู้ร่วม นะครับหนึ่งคน ตั้งแต่พ่อแม่พี่น้อง นะครับแล้วก็แฟน
เอางี้เดี๋ยวก่อนนะขอเบรกขออนุญาตเบรกนิดนึง
อืม
ตอนนี้พี่มีรายได้10,000
ครับผม
ไม่พอ
ใช่ครับ
ความหมายคือพี่จะต้องทำอย่างไรก็ได้ที่จะเอารายได้อื่นๆมาเพิ่ม
เอาให้รายได้มาเพิ่มคือรายได้เสริม
ให้มันพอ
ครับผม
สมมติบังเอิญพี่มอนเหลือ10,000ก็จริงแต่พี่มอนมีอาชีพเสริม
อ่าใช่ครับ
ที่มีหลักฐานแสดง
อาจจะขายของออนไลน์ก็คือจะมีเพจ ในเราขายออนไลน์แล้วแต่ครับผม
มีหน้าเพจ มีอะไรก็แล้วแต่ที่มันมองเห็นเป็น
มีเงินจากบัญชีที่เข้ามานอกเหนือจากที่เราทำงานประจำ
ยิ่งเจ๋งเลยหรือว่ามีบิลมีใบส่งของมีใบซื้อของนู่นนี่นั่นเพื่อแสดงรายได้เพิ่ม
ครับ เพิ่มครับครับอันนี้ผมเข้าใจอยู่
ถ้าหมายความว่าจะยืนยันว่าคนเดียวนะ
ครับผม
ถ้ามีเพิ่มแล้วมันพิสูจน์ชัดว่าพี่มีรายได้อีก10,000 20,000จบไหม
อือฮึ ก็จบครับอย่างนั้น
จบ แต่ ย้อนกลับไปอีกนิดนึงอันนี้คือให้สาระเลยนะ คือไอ้ตรงที่เมื่อกี้บัตรเครดิต2ใบอ่ะ
อ่าฮะ
พี่มอต้องจ่ายดีด้วยนะ
ใช่ต้องจ่ายตรง
จ่ายดีจ่ายตรงไม่เลทไม่ล่าช้านู่นนี่นั่น
คือไม่ขึ้นมาบัตรล่าช้าครับหลักๆเลยแหละ
สมมติว่า พี่มีบัตรเครดิตแต่พี่ก็จ่ายไม่ดีจ่ายช้า
อ่าฮะ
แล้วก็ภาระก็ไม่อะไรได้ไม่พอ
ใช่ครับ
ไม่มี รายได้เสริมไม่มีอาชีพเสริมไม่มีแหล่งที่มารายได้อื่นมาเพิ่มเติม
ครับ
ยื่นไปยังไงก็ไม่ผ่าน อันนี้ reject สถานเดียว
ต้อง ใช่ครับ
เพิ่มดาวก็ต้องเพิ่มเยอะมาก
เยอะครับ หนักเลยครับ
เพราะนั้นทางแก้ก็คือกลับไปตรงที่พี่มอนเมื่อกี้นี้ก็คือต้องหาผู้กู้ร่วมรวมรายได้
ครับผม ใช่
ก็คือเอารายได้ของอีกคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาบวก
มาบวกเพื่อเพิ่ม
แต่ตรงนี้มันมีข้อแม้อย่างนี้พี่มอน
ครับ
ว่าถ้ามันเป็นกรณีกู้ร่วมมันจะไม่ดู2เท่าแล้ว
อือฮึ
มีกู้ร่วมดู 2.5 เท่า
สองเท่าครึ่งอ่ะพูดง่าย
2 เท่าครึ่ง 2.5 เท่า และมีข้อแม้ด้วยว่าไม่ใช่เอาตาสีตาสาคนไหนมากู้ร่วมก็ได้นะ
ก็คือเปรียบเสมือนคนหนึ่งที่มีอาชีพชัดเจน
มีอาชีพชัดเจนมีหลักฐานแสดงรายได้ชัดเจน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแล้วก็รายได้รวมกัน 2.5 เท่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยพี่มอนคือผ่อน 10,000 บาท
ใช่ครับ
คูณ 2.5 เท่ามันไม่ใช่ 20,000 แล้ว
ใช่
มันก็ต้องเป็นรวมกัน2คนได้ 25,000 ขึ้นไป
25,000ขึ้นไปครับ
25,000 อัพ แล้วทีนี้มันมีข้อแม้คนกู้ร่วมเป็นใครบ้าง
อืม สำคัญสำคัญมาก
มันไม่ใช่แบบเพื่อนก็ได้นะ
ใช่ครับไม่ได้เลยต้องดู
เอาง่ายๆเลยเขาภาษาของไฟแนนซ์เขาเรียกว่า <coughs> สายเลือดหนึ่งชั้นยศ
ใช่ครับ
ฟังให้ดีเลยนะพ่อ
ใช่ครับ
แม่ ลูก
ใช่ครับ
สามีภรรยา พี่ น้อง
ทะเบียนบ้านเดียวกัน
เนี่ย
ต้องเป็นทะเบียนต้องทะเบียนบ้านเดียวกันเนี่ยนะพี่น้องเนี่ย
กู้ร่วมได้ ทะเบียนบ้านยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าดูองค์ประกอบอื่น
ที่เจอส่วนใหญ่ ใช่ครับแต่ว่ามันถ้ามาสืบสานกันได้คือจบแต่คือมาตรฐานจะถ้าเป็นทะเบียนบ้านเดียวกันจะง่ายกว่า
อันนี้ ก็คือเป็นพ่อแม่ลูกกันได้
ครับผม ได้
แท้ๆ
แน่นอนอันนั้นชัดเจนครับ
แล้วก็พี่น้องแท้ๆแล้วก็
ครับ
หมดยังสามี
สามีภรรยาใช่ครับ
ภรรยา แต่ตอนนี้มันมีเคสพิเศษเนื่องจากว่าตอนนี้กฎหมายบ้านเรามันผ่านเรื่องของ กฎหมายสมรสเท่าเทียม
เพจ เพจ
สมรสเท่าเทียม ก็ มีเอกสารเชื่อมโยงคือถ้ามีจดทะเบียนสมรสจบเลย
ครับ
อันนี้ไหนๆผมเปิดไปตรงนี้แหมรีบไปก่อนคือถ้าพูดถึงเรื่องของการเป็นสามีภรรยา
ครับผม
หรือว่าคู่รัก
คู่รักอืม
ถ้ามีการจดทะเบียนสมรสนี่จบเลยคือเอามาร่วมได้
ครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ
แต่ถ้าในกรณีที่เป็นสามีภรรยาผู้หญิงผู้ชาย ไม่จดทะเบียนสมรสล่ะพี่มอน
ก็หนึ่งก็ต้องดูจาก
มีลูกไหม
มีลูกไหม ต้องว่ามีลูกไหมเอาใบเกิดลูกอะไรเงี้ย
เอาทะเบียนบ้านลูกมา
สูติบัตร
เขาเรียกอะไรสูติบัตรลูกหรือไม่ก็ทะเบียนบ้านลูกมาโชว์
ใช่ครับ ใช่เอามาโชว์
มีชื่อ สองคนนี้ที่เป็นสามีพ่อเป็นพ่อแม่เป็นสามีภรรยา
เป็นพ่อ เป็นบิดามารดาอันเนี้ยเออมาแสดงก็ได้ครับ
เอามาแสดง ก็ได้ คือกำลังจะบอกว่าเฮ้ยเราหาหลักฐานอะไรก็ได้ที่มันจะมาเชื่อมโยง
เชื่อมโยงกันได้ครับ
ที่มันจะมาแสดงให้พิสูจน์ทราบว่าเขาเป็นคู่รักกันเขาเป็นสามีภรรยากัน
ก็คือว่าอยู่ในสถานะที่เป็นสถานะแฟนกันจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งอย่างกฎไอ้สมรสเท่าเทียมก็คือถ้ามีทะเบียนสมรสมา
ครับผม
ก็ได้ แต่ถ้าไม่มีมันก็มีทางแก้
ใช่
ต้องหาเอกสารเชื่อมโยงอาจจะมีทำประกันชีวิตให้กัน
อ่าฮะ
อยู่ทะเบียนบ้านเดียวกัน มีการจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ มีเบอร์มือถือแล้วก็ไอ้บิลที่จ่ายค่ามือถือเนี่ยส่งมาที่บ้านหลังนี้ที่อยู่ด้วยกันจริงๆ
เบอร์ถือ จ่าย จ่ายค่าโทรศัพท์ นะฮะ
เอาง่ายๆแบบนี้ คือถ้ามันเป็นคู่รักกันจริงๆ ยังไงก็พิสูจน์ทราบได้พี่มอน
ใช่ครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
แต่ถ้ามันเป็นจัดตั้งมาหรือว่าเตรียมมา
เตรียมมา <laughs> ภาษาภาษาภาษาแบบเราเรียกว่าเตรียมแต่ภาษาเขาไม่นะเขาเรียกจัดตั้งมาโดยเฉพาะกิจอะเฉพาะกิจอะมันไม่ได้ครับมัน
มันก็จะไม่มีหลักฐานเชื่อมโยง เออ เออ คือถ้ามันไม่ใช่เป็นของจริงอ่ะ
จะรู้ครับ
ยังไงมันพิสูจน์ไม่ได้
พิสูจน์ใช่ครับ
มันไม่มีหลักฐานเชื่อมโยง
ใช่
นึกออกไหม
ใช่ครับ
อ่า
เข้าใจเลยจุดนี้เพราะว่าหลายๆเคสเราเจอมาเยอะเหมือนกัน
แล้วผมเคยเจอเคสหนึ่งพี่มอน
ครับ
เป็นสามีภรรยากันจริงๆ แต่ว่าทะเบียนสมรสไม่ได้จด
อ่าครับบุตรไม่มี
แล้วก็ไม่สะดวกจด แล้วก็ลูกก็ไม่มี
อืม ครับผม
รู้ไหมผมแก้ยังไง
อืม
คือบังเอิญเคสนั้นเนี่ย โชคดีตรงที่ว่าเขาจัดงานแต่งงานเว้ย
อ๋ออืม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 
เออ ก็เอารูปงานแต่งงาน เอารูปของชำร่วย เอา อะไรนะการ์ดเชิญแต่งงาน
อ่าที่มันเป็นหลักฐานอะ
แล้วมี Facebook เข้าไปย้อนไปมันเป็นแบบเขาแต่งงานกันจริง
เพราะเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปจัดตั้งหน้ารูปพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วฮะ
ๆเออ เราอย่าไปคิดง่ายๆนะว่าแบบเอาไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็เอามีรูปมาโชว์
<laughs> บางท่านจะคิดว่าไม่ได้โอ้ แล้วไปต้องมานั่งทำการ์ดมันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องอยู่แล้วครับ
บอกเลยว่า ไฟแนนซ์ไม่โง่อะ
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์ไม่โง่เขาฉลาด
มอง ปั๊บก็รู้แล้วครับจริงๆทำได้ครับ
แต่เมื่อก่อนทำได้กันจริงๆนะ เมื่อก่อนทำได้ เดี๋ยวนี้เขาก็รู้แล้วอะ
ใช่ครับ
นะฮะ เดี๋ยวนี้เขาก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ จะประมาณนี้มีอะไรเพิ่มเติมพี่ออนที่ผมตกหล่น
ก็จะมีตอนนี้ที่มีอย่างหนึ่งคือ คู่รัก ต่าง
ฮะ
เพศเดียวกัน
เพศเดียวกัน
ก็อันนี้ก็ซื้อได้นะครับคู่ร่วมได้นะ
เพศเดียวกันก็ได้ไงที่เมื่อกี้บอกไปว่าถ้ามีทะเบียนสมรสจบเลย
ใช่ อืม
มีคำถามคือถ้าสมมุติว่า
ครับ
เขาไม่มีลูกไม่ยังไม่ได้จดทะเบียน แล้วก็ ไม่มีอะไรเชื่อมโยงไม่มีการแต่งงานไม่มีหลักฐาน
อือฮึ
จะไปจดทะเบียนสมรสเลยเดี๋ยวนี้ ได้ไหม
ก็ได้นะ
ได้
ได้นะครับ
ได้เลยได้เลยนะ ซื้อรถแถมทะเบียนสมรสด้วย
ใช่ครับ
<laughs> คือเขาอนุโลมให้คือถ้าคุณกล้าที่จะไปจดต่อให้คุณเตรียมมา
เขาก็เหมือนว่าเป็นคุณยืนยันว่าคุณก็ยินดีที่พร้อมใจที่จะเป็นคู่รักกันอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่แล้วครับ
พูดกันตรงๆนะหวังว่าไฟแนนซ์ไม่ได้ดูต่อให้คุณเตรียมมาแต่ถ้าคุณยอมไปจดทะเบียนกัน
เออ ครับ
ก็นับให้นะ
ใช่
ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นคนขายนะฮะเราอยากทำให้เคสของคุณผ่านอยู่แล้ว เพราะนั้น เราไม่ได้มีอะไรกับไฟแนนซ์น่ะเราอยู่ข้างคุณน่ะคุณปรึกษาเราเราแนะนำคุณคุณทำได้เราก็ไปต่อ
ครับ อือฮึ
ชัดไหม
ครับ ขออนุญาตนะครับโทษที
ไฟแนนซ์ก็จะมองว่าเราเลวเลยนะ <laughs> แต่ใครๆก็ทำแบบนี้เปล่าวะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องทำให้เคสเราผ่านถูกป่ะเฮ้ยเราไม่ได้โกงเขาไง
ใช่ คือจุดหนึ่งอ่ะเราจะว่าเร็วแต่เร็วในตรงเนี้ยของเราเนี่ยเรามองว่าเขาก็เจตนาที่ดีของลูกค้าด้วยว่าเขาก็ตั้งใจที่จะซื้อรถ
มันเป็นเทคนิค คือไม่ใช่เราไปช่วยมิจฉาชีพนะ
ใช่ครับเขาต้องการจะ
เราก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยเขาเป็นลูกค้า
มีรถสักคันนะครับบางทีคือแต่ตรงบางอย่างตอนก่อนหน้านั้นเขาไม่พร้อมไง แต่พอมาถึงเราเหมือนไฟบังคับเขาด้วยเขาเลยต้องพร้อม
เพราะนั้นก็คือเหมือนกับเราพยายามชี้ช่องและหาช่องทางให้แต่ว่าก็ต้องได้รับความร่วมมือจากลูกค้าด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างบางคนเขาบอกว่าเขาไม่สะดวกจด เราก็แบบเขาก็เอาพูดตรงๆเขาก็เป็นผัวเมียกันมาผมก็ถามเลยคบกันมานานยัง
นี่แหละเราจะพูดเลยว่าผมเคยเจอเคสหนึ่งนะเขาเป็นแฟนกันมาไม่มีบุตรแต่อยู่กันมาเนี่ยร่วมกัน7-8 ปีนะ
อืม
แล้ววันหนึ่งที่เขาอยากจะได้รถเอาไปใช้ร่วมกันเนี่ย
อ่า อ่า
ก็เลยเหมือนเขาว่าเขาเหมือนเขาได้แต่งงานกันเลยพอเขาได้จดทะเบียนกันวันนั้นนะ
อ่า อ่า ก็
ก็ไม่รู้ทำยังไงอะ
ผมถึงบอกว่าซื้อรถแถมทะเบียนสมรสไง
ใช่ครับว่าคือมีนะเคสนี้เยอะเยอะนะครับ
แต่ผมเคยเจอเคสแบบนี้พี่ออน เขาอยากจะไปจดด้วยกันนะ แต่ว่า คนหนึ่งคนใดอ่ะในไม่รู้ว่าสามีหรือภรรยาผมจำไม่ได้เขาติด ทะเบียนสมรสเดิมอยู่ ซึ่งยังไม่ได้หย่า
ครับ
และข้อสำคัญคือเขาหย่าไม่ได้เพราะว่าไอ้คู่สมรสเดิมของเขาเนี่ย ติดต่อไม่ได้ไม่รู้หายไปไหนแล้วความหมายคือถ้าเกิดจะหย่าจริงๆมันก็ต้องโห
อ่าฮะ
ต้องขอเขาเรียกอะไรยื่นขอคำร้องศาลน่ะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดจดค้างอยู่แล้วมันรบกวนได้ใช่ครับ
คล้ายๆเหมือนฟ้องหย่า มันค่อนยุ่งยากเลย
สุดอะ
นึกออกป่ะ
ถูกครับ
แต่มันก็มีวิธี ที่ผมช่วยเคสนั้นมาได้แต่ผมไม่สามารถบอกตอนนี้ได้ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันมีเคสอะไรลักษณะแบบนี้นะครับก็ปรึกษาเรามาได้
ปรึกษาดีกว่าครับ
เอาเป็นว่าบอกกับเราได้ตรงๆเลยฮะคือเราจะชี้แนะเลยว่าคุณควรจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แล้วทำยังไงมันถึงจะไปต่อได้ทำยังไงมันถึงจะเอาเข้ามาร่วมเพื่อรวมรายได้ได้
ใช่ครับ
นะอันนี้คือไม่พูดถึงว่าเคสที่มันใสๆเช่นแบบมีเอกสารพร้อมมีทะเบียนสมรสมีลูกมีอะไรชัดเจน
ใช่ อันนั้นคือครบอยู่แล้วได้อยู่แล้วสบายอยู่แล้วครับ
อันนั้นมันรวมได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆก็มาคุยกับเราเราจะบอกช่องทางให้แต่ถ้าคุณแบบ
ชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่อันนั้นก็ไม่อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็ไม่
มันไปยากครับ
มันไปไม่ได้
ไปไม่ได้ครับ ก็เหมือนวันนี้ที่เราต้องมาทอล์กกันเรื่องตรงนี้เขา1.1เลยเพราะมันเจอเคสที่แบบว่าลูกค้า ได้หมด
ครับ
ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยช่วยคืออยากให้เราช่วยและให้คำปรึกษาเราถึงต้องมีทอล์กอันนี้ขึ้นมา
ใช่ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะที่เรามาเปิดให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีเกณฑ์ในการพิจารณาสินเชื่อแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าอะไรอย่างไรเนี่ยมันสามารถประยุกต์ใช้
ครับผม ใช่ครับ
adapt ใช้ได้ คือทำอย่างไรที่เราจะมีเอกสารเชื่อมโยงมีเอกสารแสดงที่มาของรายได้แสดงที่มาของความสัมพันธ์ตรงนั้น
ใช่ครับ นั่นนะ เหมือนป๋าบอกเลยเรื่องแสดงที่มาของรายได้เนี่ยซึ่งเราเจอเยอะว่าบางท่านมีอาชีพ
ครับ
<coughs> ที่มันนอกเหนือจากอาชีพหลัก
ครับ
แต่เขากลัวว่าบอกมาแล้วกลัวจะโดนนู่นโดนนี่ไหมหักไหม
คือกำลังจะพูดถึงว่าโดนสรรพากรใช่ไหม
คือเรื่องภาษี ว่าตรวจสอบไหมแต่จริงทำไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่าอันนี้เราไปซื้อเราทำสินเชื่อรถยนต์
บอกเลยว่าไม่เกี่ยวกันเลยครับ ไฟแนนซ์นะฮะหรือสินเชื่อพวกนี้ไม่เกี่ยวกับสรรพากรไม่ต้องกลัวครับ
ครับผมไม่เกี่ยวครับ ผมเจอเยอะนะคำถามเนี่ยผมเจอบ่อยบ่อยมากเลยลูกค้าถาม
แสดงได้เลยครับ
เนี่ยผมทำอาชีพเสริมอยู่เนี่ยแต่ผมแบบไม่อยากบอกได้ไหมอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ต้องปลอดปิดเลย
ยกเว้น
อืม
มียกเว้นพี่มอน
<laughs> ยกเว้น
ยกเว้นอาชีพสีเทา
สีเทาอันนี้เข้าใจครับอันนี้ลูกค้าผมจะบอกเสมออยู่แล้วเหมือนกันจริง
คือมันจะเชื่อมโยงยังไงอ่ะ
ๆไม่ได้อยู่แล้ว
ผมปล่อยเงินกู้อยู่ครับ
อืม
<laughs> ไม่ได้
หรือไม่ผมรับซื้อหวยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใหญ่นะ
แต่ว่ามันต้องมีวิธีในการที่เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณมี statement ที่เดินอยู่มันก็ยังมีวิธีที่เราจะ
ครับผม
ทำให้มัน มีที่มาของรายได้ได้
เพราะว่าส่วนมากอะผมเจอลูกค้าอาชีพเสริมเนี่ยรายได้บางทีเยอะกว่าอาชีพหลัก นั่นแหละคือเขาเลยมองว่าเอ้ยได้เสียเยอะอะไรเงี้ยครับ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ ดูเป็นเคสเคสดีกว่า
ดูเป็นเคสดีกว่าครับใช่
เข้ามาคุยกัน
เพียงแต่ว่าผมแนะนำเสมอว่า ไม่ว่าจะทุกคลิปของทีมงานป๋าช้างหรือทีมงานผมนะทีมเดียวกันเนี่ยนะฮะ จะพูดเสมอมีอะไรปรึกษา
ใช่
มีอะไรคือสอบถามเข้ามาดีกว่าครับเรามีคำตอบให้ หรือถ้าเราอ่ะอันเนี้ยเราอาจจะ
ก็เหมือน
เหตุสุดวิสัยจริงเราไม่รู้จริงเราก็จะหาข้อมูลมาตอบให้
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราไปหาหมอแต่เราไม่ได้บอกอาการ
ใช่ครับ
ว่าเราเป็นมายังไงเป็นมาเท่าไหร่มีอาการอะไรบ้างหมอก็จ่ายยาไม่ถูกครับ
ไม่มี และอีกอย่างคือหมอเหมือนเราแหละครับหมอกับเราเหมือนกันไม่มีใครนั่งทางในแล้วรู้ท่าน
ถูก
ต้องการอะไร
ใช่
ติดอะไรตรงไหนเราไม่รู้ได้หรอกครับ
บางอย่างก็ต้องวัดนะครับถ้าท่านพร้อมจะวัดกับเราเราก็ยินดีจะวัดกับท่าน
ใช่ครับ เพราะว่าเราถ้าเราแบบเต็มที่อยู่แล้วครับเพราะเราช่วยทุกสถานการณ์
ใช่ครับ
และก็บอกเลยว่าเรา ไม่ทิ้งแน่นอนเราต้องช่วยกันสุดความสามารถเราแล้วอะ
ก็คือถ้าท่าน สนใจที่ซื้อรถกับทีมงานเรา
ครับผม ใช่ครับ
ก็พร้อมจะช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด
ครับ
แต่ว่าอะไรได้เราก็บอกว่าได้ไม่ได้ก็คือบอกไม่ได้
ใช่ครับ
มันฝืนไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ตัวไฟแนนซ์เองบางเคสเขาก็อยากปล่อยนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเอกสารมันไม่รัดกุมมันไม่เข้าท่าเนี่ยเพราะเดี๋ยวเขาโดนแบงก์ชาติเล่น
ใช่ครับ
เอ้ยเคสนี้ปล่อยไปได้ไง อะไรแบบนี้
เพราะบางทีบางเคสเราช่วยแล้วแต่ว่าคือลูกค้า ไม่ไปกับเราเนี่ย
แล้วก็มันมี
มันก็จะเหนื่อยอ่ะ
แถมอีกเคสหนึ่งก่อนจบ มันจะมีลักษณะแบบนี้พี่มอนคืออาชีพข้าราชการ
ครับ อือ
เราเนี่ยแน่นอนเรารู้กันเลยฮะไม่ต้องแอปไม่ต้องอาย
ครับ
รับจริงๆก็ไม่กี่ตังค์หรอกเงินเดือนอาจจะ 30,000 40,000 50,000 60,000 แต่รับจริงๆอาจจะเหลือไม่กี่ตังค์เพราะว่าถูกสหกรณ์หักถูกสวัสดิการนู่นนี่นั่นหักกองทุนนู่นนี่นั่น
คือใช่กองทุนอะไรพวกนี้จะเยอะครับบางทีใช้เงินอนาคตไปเยอะอะไรเงี้ยพูดตรง
เพราะนั้นเมื่อถูกหักมันเหลือไม่กี่ตังค์
ครับ
แต่ผมมีวิธีที่จะทำให้เคสแบบนี้ที่คุณเป็นข้าราชการแล้วคุณเหลือไม่กี่ตังค์เหลือ 2,000 3,000 แล้วก็ทำให้ออกรถได้
อือ
ก็ต้องมาคุยกันผมมีวิธีแต่ว่าวิธีตรงนั้นมันอาจจะแบบคุณอาจจะฟรีดาวไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณอาจต้องใช้เงินดาวนิดนึงอะไรแบบนี้
ครับ
ซึ่งก็ต้องทำใจใช่ไหมถ้าเราจำเป็นต้องใช้รถ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะนั้นทุกอย่างมันมีทางออกเสมอครับอยู่ที่ว่าเมื่อผมบอกไปแล้วเนี่ยว่ามันควรจะแก้แบบนี้แล้วคุณรับได้หรือเปล่า
ใช่คุณเปิดใจพร้อมไปกับเราหรือเปล่าด้วยเนาะ
หรือว่ารับได้แล้วคุณไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออไหวไหมอะไรเงี้ยครับ
นะฮะ เอาเป็นว่ามีเคสก็เข้ามาคุยกันวันนี้ก็คงประมาณนี้พอหอมปากหอมคอ
ครับผม
นะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเราจะต้องรู้ตัวเองว่า
ครับ
เราต้องมีรายได้2เท่าของค่างวด
ใช่ครับ
แต่ถ้าคนเดียวไม่พอเอาคนมาร่วมรวมรายได้ได้
ได้
อาจจะเป็นพ่อแม่เราสามีภรรยาพี่น้องเราหรือเป็น
อาชีพเสริมได้ครับ
พ่อลูกกันแม่ลูกกันเอามาร่วมได้ถ้านอกเหนือจากนี้มันไม่ได้
ใช่ครับ ครับผม
แต่ก็มีดอกจันตรงข้างท้ายนิดนึงพี่มอนคือตรงตอนนี้สมรสเท่าเทียม
เท่าเทียมใช่ครับ
อาจจะชายชายหญิงหญิงแต่ถ้าคนมีเอกสารเชื่อมโยงเราก็จัดให้คุณได้อีกครับ
ไปได้เหมือนกันครับ
เพราะนั้นมีอะไรคุยกันตรงๆเรา
ครับ
จะให้คำแนะนำอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา
ครับผม
เนาะ
ใช่
เราไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ว่าเราจะมีสาระอะไรดีๆที่มาเกี่ยวกับการออกรถมาเกี่ยวกับรถยนต์
ได้ครับ
มาเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นประโยชน์
หรือว่ามีคำถามจากลูกค้าจาก คลิปนี้เข้ามาที่มันแบบเฮ้ย
หรือ
น่าดันเนาะอะไรเงี้ยน่าจะให้ความรู้เราก็จะมาเสนอให้ครับผม
ใช่ เราจะมานำเสนอ นะฮะหรือว่าถ้าท่านได้ดูคลิปนี้แล้ว
ครับ
ท่านแบบสงสัยในโปรไฟล์ตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นทรงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ล่ะโจทย์ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะออกรถได้ไหม
ครับผม ครับผม
ก็สามารถพูดคุยกับเราได้
เราก็จะเอาหาข้อมูลมาเสนอให้เต็มที่นะครับ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าไปได้เนี่ยจัดกับเราได้เลยไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
เพราะเราจะใช้ประสบการณ์ตรงของเราทั้งหมดที่เรามี
เพราะว่าเคสที่เรามา วันเนี้ยที่เรามา talk เนี่ยก็คือประสบการณ์ล้วนๆเลย
ใช่ครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอยู่ในวงการนี้มาประมาณ30ปีเพราะนั้น
<laughs> ผมอยู่มา10 กว่าปี
เคสเนี่ยมันผ่านหัวมาเยอะครับเพราะนั้นขอให้เชื่อมั่นและไว้วางใจ
ครับผม ไว้วางใจพวกทีมงานเราเนาะ
ซื้อรถให้ถูกที่ซื้อรถให้ดีซื้อกับทีมงานป๋าช้างถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนครับผม
ครับผม ครับผม
วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ